ครับสวัสดีครับอาวครับ แล้วก็สวัสดี แรงงานไทยในอิสราเอลครับ ตอนนี้ผมอยู่อั่นภาคกลางตอนบนเด้อครับ เหตุการณ์ก็ปกติครับอาวครับบ่ต้องเป็นห่วงเด้อ สวัสดีอาวครับ สวัสดีแรงงานไทยในอิสราเอลเด้อครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ภาคกลาง ตอนบนเด้อครับมัน เลย มาลากีบ่ มาประมาณบางยี่สิบโลบ่ครับ ตอนนี้เหตุการณ์ยังปกติอยู่นะครับอืม บ่มีหยังแล้วครับ ปลอดภัยครับ คนยิวก็เฮ็ดงานอยู่นี่ก็ เฮ็ดคุมื้อคุมื้ออยู่อั่นเขาก็บ่มีท่าทีว่าสิย้านนะครับ เพราะว่ามันปลอดภัยอยู่ในเขตนี้ เขตคิวบูต วาริซอนครับ ฟาริซอน เออบ่แม่นวาริซอน ฟาริซอน ปกติดีครับ เงียบ สงบ เดี๋ยวผมพาทัวร์อั่น ฟาร์มเด้อครับ ตัวนี้ห้องผมครับนี่ครับห้องผม ห้องครัว ก็คือจั่งบ้านเฮาล่ะ ครับห้องครับ ห้องอยู่นำกันสองคน อืม บ่าวสกลเหมือนกันครับ อยู่แบบเรียบง่ายครับ หม้องผมอยู่มันก็อยู่ใกล้อั่น หม้องหลุมหลบภัย ก็ไคแหน่อยู่ครับ เพื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินมาก็ เข้าหม้องหลบภัยก็ประมาณหว่าง สิบเมตรนั่นล่ะครับ ฮอดหลุมหลบภัย เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหม้องหลุมหลบภัยเด้อครับ หม้องกินกาแฟอิหยังก็อยู่หม้องใกล้ๆกับหม้องหลุมหลบภัยล่ะครับ โอ้ดีคักหม้องนี้ safety คัก ปลอดภัยประมาณหว่างเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ล่ะครับ นี่ครับหม้องหลุมหลบภัยครับ หม้องใต้ดิน ปลอดภัยหายห่วงครับ คนทางบ้านบ่ต้องเป็นห่วงเด้อครับ เอาครับ ฝากบอกคนทางบ้านนำเด้อครับบ่ต้องเป็นห่วงครับ ปลอดภัยปลอดภัย อยู่ภาคกลางตอนบนเด้อ ใกล้ๆกับภาคเหนือล่ะ เลยไปหน่อยนึงก็ภาคเหนือแล้ว ใครแค่แน่อยู่หม่องนี้มันเป็นคิวบูธ ค่อนข้างจะปลอดภัยอยู่ นี่ครับเครื่องบินครับ เพราะไปเห็นดอกมันอยู่ไกลโพด เครื่องบินเขาเจ้าก็มาครับ ครับกลับบ้าน การบินไทยบ่นี่ พูนพูน พูน พาทัวร์ครับ เดี๋ยวฟาร์มงัวน้อยครับนี่ครับ เขาเจ้าก็เปิดเพลงเฮ็ดงานม่วนเซยไปบ่มีหยังเกิดขึ้น ชิวๆครับ หม้องนี้ก็เป็นฟาร์มงัวเด้อครับ คิวบูธฟาริซอน ฟาร์มวัว ต้นกระบองเพชรงามๆครับต้นกระบองเพชรครับผมสิอ่อนอยู่ กลับบ้านไปว่าสิเอาไปปลูกอยู่ พุ่นน่ะ มีแต่แต่ต้นกระบองเพชรจักสายพันธุ์อิหยังเนี่ย เขาจะเอามาปลูกไว้ คันอยู่เมืองไทยก็ขายได้จักบาทน้อยเนาะ <laughs> ขายได้เบิดครับนี่ ต้นกระบองเพชร อยู่เมืองไทย ไปครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งฟาร์มนำกัน ครับปลอดภัยครับท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งแจ่มใส ปานบ่มีหยังพุ่นละ ปลอดภัยครับ ปลอดภัย คนทางบ้านก็ ไผมีแฟนอยู่อั่น เขาเอามาเฮ็ดงานอยู่อั่นภาคกลางตอนบนก็บ่ต้องเป็นห่วงเขาเด้อครับ ก็รู้อยู่ว่าก็อยากให้กลับบ้าน แต่ว่าหนี้สินภาระก็หลายครับ อดทนเอาเก็บเงินได้สักก้อนก็ จั่งบอกเขากลับครับ ตอนนี้ปลอดภัยอยู่ครับ ปลอดภัยหายห่วง โอ้ยเบรกรถก็บ่อยู่ ป่ามีสงครามเว้ย ส่วนมากกันสงคราม สงครามเขาเจ้าสิ อยู่ภาคใต้กับภาคเหนือเด้อครับ แถวเลบานอนครับ ภาคเหนือตอนบนพู้นละ แถวเลบานอนพู้นละ ยังมีสงคราม แล้วแต่ภาคครับ อันนี้ผมอยู่อั่น ภาคกลางตอนบนใกล้ๆภาคเหนือ ก็บ่มีหยังครับ คันติดเขตแถวจอร์แดนก็บ่มีหยังดอก ใกล้ๆจอร์แดน แต่ว่าถ้าเลบานอนนี่ อยากบอกอยู่เขาเจ้ากำลังจับมือกันก็ บ่ปลอดภัยปานใด แต่ว่าหม้องผมอยู่อั่นภาคกลางตอนบนนั่น ใกล้ๆภาคเหนือนั่น ปลอดภัยอยู่ครับ คนแถวบ้านบ่ต้องเป็นห่วงเด้อ ครอบครัวผมคือกันครับบ่ต้องเป็นห่วงครับ แค่แค่นี้นะครับ จบคลิปก่อน